นี่ติดสองขอเลย นี่นี่ตัง
เอาตรงนั้นครับนี่
สวยตัวสวย
พาน้าแมวมาตามล่าปลานิลวันนี้ ดูน้าแมววัดปลาครับผมนี่ ดู ตีลงเป็นกินเลยครับปลานิลครับผมอุ้ยตัวใสแรงเลย
ดูดิครับเพื่อน กดยังแรงครับเพื่อนมือผมเลย
วะ
นี่นิน
นินนินนิน
มันเสียบข้าง้ว่ามันหนักๆวะ
โอ มันเอาข้างกินนี่ว่า
นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เอาขึ้นมาไม่ได้เปิดกล้องนะครับผมเอาขึ้นมาถึงเปิดครับ ปลากระมังตัวนี้ครับ ใหญ่เท่ามือผมเลย นี่ โอ้โห ใหญ่มาก เพิ่งเคยเจอครับปลากระมังใหญ่ขนาดนี้ครับ ดูครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีนะนะที่รักในการตกปลานะครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel ทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ ก็วันนี้นะครับน้าแมวพาเพื่อนๆมาตกปลา หน้าดินนะครับ วันนี้มาตกอยู่เอ่อ คลองหกแยกประตูน้ำนะครับที่ แยกประตูน้ำมาจากคลองระพีพัฒน์ไปเชื่อมต่อคลองวังน้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับเหมือนตลาดนัดเลย ไม่รู้แสงเห็นหรือเปล่าข้างหลังผมนะครับมันย้อนแสงหน่อยเนาะ ให้ดูฝั่งนี้แล้วกันนี่ เต็มเลยนะครับหลังจากถัดจากผมไปนี่ คือรถมาตกเต็มเลยนะครับก็มาลองดูหมายนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับวันนี้ผมมากับนักกอล์ฟครับ
สวัสดีครับผม
นี่นี่ ครับ
สวัสดี เอฟ ซี น้าแมวด้วยครับผม
นักกอล์ฟออกกะเจ็ดโมงตามมาตกครับมาช่วยตกครึ่งวันวันนี้
วันนี้มาช่วยน้าแมวตกครึ่งวันครับผม
ก็ก่อนไปรับชมคลิปเนาะเพื่อนๆก็ฝากกด subscribe กดถูกใจนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับช่องแมวกินปลา Channel แล้วก็ ช่องนักกอล์ฟด้วยนะสอกินเกลี้ยงครับผมฝาก
ครับผม ครับผม
ไปรับชมนะครับรักผมด้วยก็รักนักกอล์ฟด้วยครับเพื่อนผมนะฮะ
ครับผมฝาก เอฟ ซี น้าแมวด้วยนะครับผม
เป็นช่องตกปลาหน้าดินช่องเล็กๆเหมือนกันครับผม
ครับ สไตล์คนชอบตกปลาครับผมเราไปเรื่อยๆไม่มีอะไรแน่นอนครับตกปลาหมายธรรมชาติ
ครับ โอเค ครับ ก็ไปรับชมคลิปกันเนาะวันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะมากนะเป็นวันเด็กด้วยวันนี้
มาครับ วันเด็กแห่งชาตินะครับวันนี้
<laughs> โอเคไปรับชมคลิปกัน โอ้โห ตัวแรกครับปลานิลตัวน้อยเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวปล่อยไปก่อนครับตัวนี้ให้ไปโตก่อนนะฮะ
แรงๆน้อยปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อป โอ้มาแล้ว โอ้ไม่ใช่เขาถ่ายตัวประมาณนี้หรือ ผมว่าถ่ายมุมไกลอยู่นะ
มาแล้วครับนิลตัวใหญ่ตัวแรก
ไปทาง แคบและรถไม่เยอะก็เพราะว่านี่โอ้โห มีแต่สิบล้อหกล้อพ่วงทั้งนั้นวิ่งเข้าไปอ่ะ สามสามเนี่ย ย้อนนะ ติดไหม ที่มันย้อนสองเฮ้ยแมวย้อนสองรอบ
ติดด้วย นิ้นนิ้น
นั่นไงผมบอกแล้วมันดึงย้อนสองรอบแล้ว นี่ นั่นไง
กินเบาเหลือเกิน
เบามาก
กินเบาครับมาอีกแต้มครับปลานิลครับผม นี่ติดสองขอเลย
ตัวสวยตัวสวย โอ้ทางนั้นยังเงียบอยู่เลย หนีหนี ปลานิลตัวสวยอยู่
มาแล้วครับ หลุดพอดีบนฝั่ง
เอาตอนนั้นร้อนเสียเลย
มาแล้ว เฮ้ยนินจริงๆด้วย วิ่งมาคุณกบเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> โอ้ตัวสวยเลยอ่ะ
เปิดกล้องมา เปิดกล้องมา แล้วครับนี่
ตัวสวยตัวสวย
พาน้าแมวมาตามล่าปลานิลวันนี้
สวยงามเลย เปิดทันด้วย กินสายย่อนครับ อยู่หรือเปล่า
คันคันสองเลย น่าจะอยู่ อยู่ไหม
อยู่
อุ้ยย้อนอุ้ย
อุ้ยหลุด
อุ้ยหลุดโอ้
ไอช่อน
เหรอ
เออ
แล้วว่ามันกินลูกปลาเลย
เอ้ย โอ้หลุดไปครับผมเห็นเห็นตัวแล้วครับเป็นปลาช่อนอ่ะโดดน้ำเลยเมื่อกี้นี้
โอ
ปลาช่อ้นตัวประมาณข้อมืออ่ะ น่าจะมาโฉบลูกปลาเนาะ
ใช่ไปโฉบลูกปลา
เอองงเลย
ดูแมวว่าปลาครับผม นี่ ดูดูครับสวยเลย เอาแล้วลอยมาเลย
นินนิน
ดูดูครับ ลอยมาเลย โอ้ตัวสวย อ่า
โอ้คันเบ็ดติดต้นไม้นี่ครับ
เฮ้ย อืม
โอ้หมุนติ้วๆเลย
สวยงามเลย
สวยงามตัวนี้
สวยงามเลยครับผม
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยแต่ก็ ถูกไหมแมวอุ้ย
อยู่
มาเร็ว
เฮ้ยปลาขยงว่ะ
อยากได้ข้าวเหรอ
โอ้ตัวใหญ่มึง
ครับตัวเบลอ
มึงก็โดนต้มอยู่ดีแหละ
โอ้
ปลาขยงครับขยงไปข้าวขยงขยงข้างลายข้างจุดนะครับ
โดนสิครับ เออมาตัวขนาดนี้
เออตัวสวยเลยอย่างเงี้ย
โดน
โดนครับต้มโดนต้มแน่นอน
เลยร่มนั้นก็มีคนนั่งกลางร่มตกเหมือนกัน
มีเหรอ
มีมีครับ ร่มร่มสีเหมือนผม น่าจะกินแล้วมันดึง
กินยันมันหย่อนเห็นหย่อน
คว้ามาทางนี้ อยู่ไหม
น่าจะอยู่นะ
โอเคครับโดนน้ำแมวครับ มาอีกแล้วครับผม ตีลงเป็นกินเลยครับปลานิลครับผมโอ้ยตัวสวยเลย
ดูดิเพื่อนๆเหยื่อยังไม่แตกเลยนะครับกินแล้วนี่
อืม
ตัว
สวยงามครับผม
อ่านี
โอ้โห่
เป็นไง
ขาวโบ๊ะ
สวยงามสวยงามเพิ่งตีเหยื่อ
สวยงาม นี่ไงครับเพิ่งตีเหยื่อลงไปครับผม
ไป เงียบเลยพอจะจับเบ็ดอ่ะ
อืม กด เหมือนจะอยู่เนาะเมื่อกี้นี่
เออ
อือหือ
เงียบ
อย่าให้ปิดกล้องนะ ไอคนนี้มันเพิ่งขี่ไปเมื่อเช้านี่หว่า เนี่ย รอให้อยากอีกแล้ว
พอมันถึงคันเบ็ดมันนิ่ง
เพี้ยนปะ
อืมกินเหมือนตะเพียนเลย
อืม ถึงไหม อืม นินครับนินครับ
โอ้ยลูกเกิด
อืม ใส่ทอด มูไซโบ
<laughs> ยังโว้เลยได้อยู่ครับปลาเค็ม
อื
อืมโอเคเก็บแต้มไปก่อนครับ
มสวยงามครับผม เก็บให้เรียบวันนี้ ดูดูคันนี้ครับ
เหมือนเหมือนจะกินอีกคันนึงฮะ
อ่ะดูคันนี้ เหมือนกินสองคันติดเลย จดจดจ้องจ้อง อ้าว ผมว่าตะเพียนวะลองดูนะแม่
เช็คก่อนดิ อืม เอ้าอยู่วะอยู่
โอ้ เฮ้ย
โอ้โหหมุนมาเลย
โอ้โห
ปลาน้อย
จริงๆด้วย
นี่
แหม ขาวสร้อย โอ้โห
โอ้โหปล่อยไปโตก่อน
คันงงเลย
ไม่อยู่
อยู่ไหมนะแม่
กินยังแรงเลยเนาะ
อืมกดอย่างแรงอ่ะ ดูเลยครับเมื่อกี้โอ้หันหลังให้ปุ๊บกดเลย
อาจจะอยู่แล้วป่ะ
นี่อยู่แล้ว อยู่แล้วนะแมวอยู่แล้ว
มา พันแล้วพุ่ง
นี่ลอยมาเลยครับไปดูดูโอ้โห
โอ้พันกันเฉยเลย
อืม อุ้ยอันนั้นเกี่ยว นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหกดอย่างแรงเลยเมื่อกี้
กดดังแรงครับเพื่อนตัวนี้ครับมาอีกแต้มหนึ่ง
นี่ไง สวยๆครับผม
โอ้แจ๋ว
ย้อนแล้วนะแมวย้อนแล้ว
ย้อนแล้ว
อืมอยู่ไหม
เหมือนจะตัวเล็ก
ย้อนแสงเข้ามาดูฝั่งนี้
ปลาน้อยปลาน้อย
โอ้โห
โอ้
กดซะอย่างแรง
นี่ตะเพียนครับปลา
โอ้โห
ปลาขาวปลาขาวแต่ว่าขอเก็บไปก่อนเพราะว่าจะไปทอดครับ
ทอดครับผม
เพราะว่าลูกน้องจะลาออกครับหาปลาไปให้ลูกน้องไว้กิน <laughs> เลี้ยงส่ง
นี่ครับสภาพไม้ก็ประมาณนี้ เรื่องน้ำแมวอยู่นี่ ย้อนแล้วน้ำแมวอยู่แล้วเฮ้ย
อยู่อยู่ปลานิลแน่เลย
อยู่ครับอยู่ กดสวยๆอย่างนี้ต้องปลานิลทั้งนั้น
กดแรงแท้
โอ้ยกดคันอีกหัวทิ่มไปเลย นี่ โอ้ฮอตมากอะวันนี้
นี่ครับ โอ้โหกินหัวที่ผมวิ่งกันนู่นเรานั่งกันอยู่ในร่มนู่นครับ
ดูครับวิ่งข้ามถนนมาเลยไม่สนใจรถกันเลย
สี่คูณร้อยเลยไม่ได้ดูรถด้วย <laughs> โอ้อีกแต้มนึงนี่
สวยครับ
แม่ง
สับเลย
สับโอ้โห โหใหญ่วะอะไรวะ
เฮ้ยกด กดอย่างแรงเลย ปลาอะไรวะ
นินนิน
นินนินนิน
โอ้ยมันเฉลบ มันเฉลบข้างว่ามันหนักๆวะ
โอ้ เอาข้างกินนี่ว่า
โอ้มันติดเหงือกครับติดเหงือก
สุดยอด
ถึงนึกว่าตัวใหญ่มากเลยมันกินแล้วมันล่อนมุดไปเนาะ
โอ้กดอย่างแรง
โอ้ไม้แต้มนึงอืม
วิ่งลืมตายอ่ะ
ก๊อปกินครับอยู่ไหม อยู่มาไง ไปดูอยู่ไหม
โอ้โห
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ขอได้ปลานิล
นี่
อะไรเนี่ย คุณมาทำไมเนี่ย ดูดิครับ
เอ้ไซส์สามนิ้ว
โอ้โหเก็บไปทอดนะแมวบอก
สองตัว ปลาทูครับผมสองตัว โอ้โห มาไงเนี่ยสองตัว เพียนครับวันนี้ขอเก็บ ทุกตัวนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเอาไปงาน เลี้ยงครับ ลูกน้องลาออกงานจากงานนะครับเอาไปทอดกินนะฮะ เอาหมดวันนี้
ดูของวัดนู่นนะ
กินเดี๋ยวนี้ตะเพียนอีกแล้วมั้ง อะไรวะ ลอกออกเลยนิ้น
นั่นนะ ดูของวัดสินะ เห็นไหมนะ
มาอีกแต้มครับผมปลานิลฮะ ใสสวยๆครับ ไปลุ้นแต้มต่อไปครับผม โอ้ไม่อยู่ กินเอ็นหย่อนเลยปลานิลนี่
หย่อนมาอยู่นี้ เอาละครับแมว
ครับ
หมันหมัน
พี่หมอเลยโทรศัพท์คันยุบลงไปเลยเมื่อกี้นี้
โอ้อย่าหาบนะ เร็วๆไปไป
ได้ได้ จะหลุดหรือเปล่าวะ
หลุดหรอกพี่ไอ้สวยเลย
โอ้ตัวนี้ มาแล้วครับไซโบมาแล้ว ไซส์ฝ่ามือมาแล้ว แต้มแรกครับไซโบ โอ้โหขี้หงายท้องเลย ท้องมาเลย ครับเกาะท้องมาเลยนะครับ หมายแต้มครับผมปลานิลครับผมไซส์สวยๆครับ แต้มครับผม โอ้ช่วงบ่ายเข้าดีครับผมเข้าทีๆนะครับช่วงบ่าย ปลาขยงก็มาครับ ครับอีกแต้มหนึ่งครับผมปลานิลฮะ หมายแต้มครับ กินเบ็ด กินเอ็นหย่อนอีกแล้ว
เก่งมากเก่งมากนะ เป็นรังแคมาสองปีแต่ดีขึ้นได้ในวันเดียวจริงๆนะทุกคนนี่เลยแชมพูพายาโพคาวเป็นสูตรสมุนไพรเข้มข้นป้องกันการระบาดของสิวได้โดยเฉพาะเชื้อรารังแคสิวแพ้ข้างล่าง เอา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 เออเออจิกผมเลยลูกเออจิกผมมันจิกผมมัน เออเออเออ เฮ้ยไล่หมดแล้วเอาไล่หมดแล้วลูกค้าอย่าไปจิกลูก โตมา อย่า ยัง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 แม่บอกว่าอย่า ทำนึงเนี่ยลูกค้าหนีไป ตามมาลูกตามมาเอ้ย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  เอ้ยอย่าจิกโกวา
อ่าครับผมตอนนี้นะครับก็เก็บของ ขึ้นรถกระบะนะครับจะกลับบ้านแล้วครับขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันหน่อยนะ จะยกได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่า อยู่คนเดียวนะครับใช้โทรศัพท์ถ่ายเพราะกล้อง GoPro แบตหมดแล้ว ปลา นี่ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ฮะผลงานวันนี้ครับผม กับเหยื่อบ้าตกปลานะครับ ก็ คำนวณดูแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ เฉียดสามสิบแต้มนะครับปลานิล แล้วก็มีตะเพียน กับปลากระมังไซโบมานะครับ แล้วก็ได้ปลานิลไซโบมาตัวหนึ่งครับนี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็คง จากกันแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ทริปหน้านะครับผมน้าแมวจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามผลงานด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมบ๊ายบาย